ไอ้เหี้ยตู่ กูเรื่องของกู
อะไรคุณรู้จักผมเหรอฮะ
รู้จักมึงคือไอ้เหี้ยตู่
ไม่ได้นะ คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้สิสัตว์
ไหนคุณคนไหนคุณคือคนไหนฮะผมถาม
คนไหนก็ได้กูโตแล้ว
อ๋อใช่คุณไหมเนี่ยฮะ
ใช่ คนไหนก็ได้กูโตแล้ว
พ่อหนุ่มพูดอย่างนี้กับลุงไม่ได้นะฮะ
เอาทำตรงเก่งนะไอ้ลุง
อะไรรู้จักผมเหรอฮะ
รู้จักแย่มึงคือไอ้เหี้ยตู่
ทำไมเรียกผมดีๆไม่ได้ไงฮะ
ไม่ได้เรื่องของกูเรื่องของกู
ทำไมเรียกผมไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมน่ะเดี๋ยวผมจะสั่งรถถังเนี่ยไประเบิดบ้านคุณเลยเข้าใจไหม
ไม่เอาอย่างไอ้เหี้ยตู่
ไม่ได้นะ พูดอย่างนี้กับผมไม่ได้นะเข้าใจไหม
ไอ้เหี้ยตู่ ไอ้เหี้ยตู่ไอ้สัส
<laughs> พนมพนมใช่คนไทยหรือเปล่านะฮะ
เรื่องของกูเรื่องของกู
ใจเย็นๆใจเย็นนะหนุ่มนะ ใจเย็นนะใจเย็น
เรื่องของกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตู่
คุณรู้จักผมได้ไงฮะ
เหี้ยตู่ ก็มึงคือไอ้เหี้ยตู่
แล้วทำไมคุณเรียกผมยังไงฮะทำไมคุณต้องเรียกผมว่าไอ้เหี้ยด้วยอะฮะ
ก็เรื่องของกูกับของกู
พ่อหนุ่มพูดดีๆเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจว่ะ
ต้องเข้าใจสิ
ไม่เข้าใจโทษที
ต้องเข้าใจครับต้องเข้าใจ
กูไม่เข้าใจอ่ะจะทำไง
ผมเป็นคนดีนะผมเป็นคนดี
ไอ้คนดีหรอกมึงเอาโควิดมา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่ได้เอาโควิดมานะ
เวลาโควิดมาเอามาทำไมวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมมันไม่ใช่ผมผมไม่ได้เป็นคนทำนะ
ออกออกออกไปจากประเทศนี้
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ออกผมไม่ออกผมออกใครจะดูประเทศนะใครจะดูแลประเทศ
ออกออก
เออ
ไอ้แม่งจบคลิปเลยละกันไปละ